ทึ่งทั้งหมอชิต นุ่น วรนุช เก้า จิรายุ อย่างเนียน น้าหลานในวันนั้น สู่แฟนกันในวันนี้ ฮือฮาอีกแล้วเมื่อมีการปล่อยภาพฟิตติ้งลองเสื้อผ้าของละครรสแซ่บของช่อง 7 อย่างเข็มซ่อนปลาย โดยสองผู้จัดคนสวยอย่างเจี๊ยบโสภิตนภา และพิมพิมมาดา ซึ่งนอกจากจะโฟกัสความแซ่บความเรียวมาตั้งแต่เป็นนวนิยายโดยกฤษณะอโศกสินศิลปินแห่งชาติแล้ว นักแสดงนำก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีเด็ด เพราะได้ทั้งสาวนุ่นวรนุชกลับมารับงานในบ้านเก่าที่แจ้งเกิดอีกครั้ง ปะทะกับนางเอกแถวหน้ายุคปัจจุบันทิสา และสองหนุ่มอย่างบูมกับยูโร รวมไปถึงการคัมแบ็กละครช่อง 7 ในรอบหลายปีของเก้า จิรายุ ซึ่งเป็นอะไรที่น่าดูและสร้างกระแสตอบรับให้ชาวเน็ตได้ร้อนแรงสุดๆ และล่าสุดยิ่งขยี้ความน่าดูเข้าไปใหญ่หลังมีการเปิดเผยบทบาทของนุ่นวรนุชและเก้า จิรายุออกมา ซึ่งในเรื่องนั้นหนุ่มเก้าจะต้องแอบรักและทำทุกอย่างเพื่อสาวนุ่น ทำให้ชาวเน็ตย้อนละครกลับไปคิดถึงผลงานเก่าๆของทั้งคู่ ที่เคยร่วมงานกันมาก่อน ในเรื่องฟ้ากระจ่างดาวเมื่อปี 2548 ซึ่งในตอนนั้นสาวนุ่นรับบทเป็นน้าสาวส่วนเก้ารับบทเป็นหลานชาย แต่หลายปีผ่านไปต้องมาสวมบทบาทถ่ายทอดความรักของหนุ่มสาวกันซะแล้ว แต่ถึงบทบาทจะเปลี่ยนไปมากขนาดนี้ แต่ด้วยความสวยเหนือกาลเวลาของสาวนุ่น ก็ไม่ทำให้เห็นความแตกต่างด้านอายุแต่อย่างใด แถมยังดูเนียนกับน้องๆในเรื่อง และชาวเน็ตยังแอบแซวว่าบางมุมสาวนุ่นก็หน้าอ่อนกว่าหนุ่มเก้าไปอีก